Tesla ประเทศไทยประกาศแถมแพรถ Gray ผมขอสรุปสั้นๆแล้วกัน การที่ Tesla ประเทศไทยตัดสินใจลอยแพกลุ่มรถ Gray Market เนี่ยเกิดมาจากการที่ว่าอะไหล่บางชิ้นของตัวรถยนต์ที่เป็นรถ Gray กับรถที่ขายในประเทศไทยเนี่ยมันไม่สามารถใช้งานร่วมกันได้ ย้ำว่าบางชิ้น โดยที่ยังไม่ได้มีนโยบายว่าจะอนุญาตให้ขายออกมาได้แบบขายเปล่าๆออกมาเนี่ยอันเนี้ยยังไม่ได้มีความชัดเจนออกมานะครับทำให้วันนี้เนี่ยกลุ่มผู้ใช้งานรถยนต์ Tesla ประเภทกลุ่มรถ Gray Market เนี่ยหรือรถที่ไม่ได้ซื้อจาก Tesla ประเทศไทย ยังไม่สามารถสั่งซื้ออะไหล่มาจากทางของฝั่ง Tesla ประเทศไทยได้ รวมไปถึงแน่นอนการเข้ารับบริการเนี่ยถูกปฏิเสธทั้งหมดในวันนี้นะครับอย่างที่เราเห็นกันในหน้าข่าว ซึ่งกลับกันแบรนด์รถสัญชาติญี่ปุ่นเนี่ยเขากลับให้บริการตามปกตินะครับไม่ว่าคุณจะซื้อรถจากไทยแลนด์หรือคุณจะซื้อรถจาก Gray A Gray B Gray C อะไรแบบนี้ คุณซื้อรถจาก Gray คุณมา service ที่ไทยแลนด์ได้ ถึงโอเค เครื่องไม่เหมือนกันเกียร์ไม่เหมือนกัน แต่อะไรที่ใช้ด้วยกันได้ เขาก็ขายให้คุณซื้อออกไปนะครับให้คุณไปดูแลรถของคุณเองได้ หรือบางอย่างถ้าคุณอยากจะใช้บริการศูนย์ซ่อมเขาก็ซ่อมให้ คือคุณจ่ายครบจบแน่อะไรแบบนี้ แต่ของ Tesla Thailand ไม่ได้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเหมือนกับฝั่งของรถญี่ปุ่นครับ ล่าสุดเนี่ยมีผู้ใช้งานรถ Gray Market ของ Tesla เนี่ยหลายๆคนนะครับ กด Request Service เข้าไปที่ Tesla ประเทศไทย ซึ่งปกติก่อนหน้านี้เนี่ยก็สามารถเข้าไป Service เข้าไปเช็คระยะเข้าไปเปลี่ยนอะไหล่ซื้ออะไหล่อะไรพวกนี้ได้ตามปกติทว่าอยู่มาวันหนึ่งนะครับกำหนดการต่างๆที่นัดไว้เนี่ยถูกยกเลิกทั้งหมดเลย โดยให้ข้อความมาว่าไม่รับให้บริการอีกต่อไปโอ้โหประเด็นนี้ร้อนมากๆนะครับ ซึ่งเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยน่าจะได้เห็นหน้าข่าวกันไปแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็สรุปแบบง่าย ๆ เลยนะครับ ก็คือบรรดารถ Tesla ที่ไม่ได้ซื้อจาก Tesla ประเทศไทยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโมเดล S โมเดล 3 โมเดล X โมเดล Y ถ้าไม่ได้ซื้อจาก Tesla ประเทศไทยจะไม่ได้รับการบริการจาก Tesla ประเทศไทย จนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคต ซึ่งเหตุการณ์ตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างน่าตกใจมากๆนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่ Tesla ประเทศไทยจะเข้ามาเนี่ยประเทศไทยของเราไม่ได้มี Tesla Thailand มาก่อนนะครับ มีแต่บรรดาผู้นำเข้ารถยนต์อิสระในประเทศไทยของเราเนี่ยนำเข้ารถ Tesla เข้ามาขายกัน ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยราคารถไฟฟ้า Tesla เนี่ยราคาสูงมากนะครับโมเดล 3 Rear Wheel Drive เนี่ยราคาอยู่ประมาณ 3 ล้านบาท แล้วก็ตัว Performance เนี่ยราคาไปอยู่แถวๆ4ล้านบาทเลยทีเดียว ยิ่งหลังๆเนี่ยมีตัวของโมเดล Y เข้ามาราคาก็สตาร์ท3ล้านกว่าถึงขั้น 4 ล้านกว่าๆก็มีนะครับ หรือจะเป็นก่อนหน้านี้ก็จะมีตัวของโมเดล S แล้วก็โมเดล X เนี่ยราคาเรียกได้ว่า 5 ล้านบวกๆกันเลยทีเดียว ก็มีคนซื้อใช้งานกันไม่น้อยในยุคนั้นนะครับ ต่อมาในช่วงปี 2022 เนี่ย Tesla ได้เข้ามาเปิดตลาดในประเทศไทยอย่างเป็นทางการ ซึ่งอันนี้เนี่ยเราก็ต้องยอมรับกันตามตรงนะครับว่า คนไทยเนี่ยรู้จัก Tesla มาสักพักระยะแบบใหญ่ๆแล้วนะฮะเพราะว่ามีหลายๆคนเนี่ยซื้อ Tesla มาใช้นะครับแล้วก็อินฟลูเอนเซอร์ดังๆหลายๆคนเนี่ยก็ใช้รถไฟฟ้า Tesla ด้วยเช่นกันประกอบกับบรรดาคนที่มีความชื่นชอบในเทคโนโลยีเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยถ้านึกถึงรถยนต์ไฟฟ้าก็ต้อง Tesla นะครับมันอารมณ์เหมือนที่เราใช้โทรศัพท์สมาร์ทโฟนเนี่ยแล้วถ้าเกิดเราอยากใช้อะไรที่มันเสถียรนะเราก็จะนึกถึง Apple นึกถึง iPhone เป็นหลัก Tesla ไม่ต่างกันนะครับ Tesla อยู่ในที่นั่งประมาณนั้นเช่นเดียวกันจนในปี 2022 ถึง 2024 เนี่ยโอเค Tesla ประเทศไทยก็เริ่มดำเนินการอย่างเป็นทางการนะฮะมีการเริ่มขายรถเปิดโชว์รูมแล้วก็มีการเช็คระยะมี service มีศูนย์ซ่อมตัวถังและสีอย่างเป็นทางการในประเทศไทยของเรานะครับซึ่งในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรนะครับผู้ใช้งานรถ Tesla ที่ซื้อมาก่อน Tesla ประเทศไทยเข้ามาเนี่ยก็ยังสามารถเข้าไปรับบริการต่างๆจากทาง Tesla ประเทศไทยได้นะครับโดยเฉพาะเรื่องของบริการ service ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการซื้ออะไหล่นะครับอย่างอะไหล่พื้นฐานมากๆอย่างใบปัดน้ำฝนอะไรแบบนี้นะครับก็สามารถไปซื้อได้จาก Tesla ประเทศไทยนะครับแล้วก็ทาง Tesla Thailand เนี่ยก็เคยจัดอีเวนต์ Tesla Pioneer Day ด้วยนะครับก็คือเอาผู้ใช้งาน Tesla ที่ใช้มาก่อนที่ Tesla ประเทศไทยเข้ามาเนี่ยมา meeting กันนะครับแต่ว่าวันนี้ฮะเตียงหักซะแล้ววันนี้เนี่ยเมื่อช่วงสายของวันที่เราถ่ายทำกันนะครับ Tesla ประเทศไทยได้เปิดโชว์รูมใหม่ที่พระราม 5 นะครับในจังหวัดนนทบุรีนั่นเองทำให้มีการพูดถึงประเด็นนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ทางผู้บริหาร Tesla ประเทศไทยยังก็ได้กล่าวถึงเรื่องนี้ด้วยนะครับว่าTesla ที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ย ตัวรถมีความเป็นมาเป็นอย่างไรตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยช่วงก่อนที่จะมีประเด็นนี้ขึ้นมาในบ้านเรานะครับทาง Tesla เนี่ยจริงๆแล้วทีมบริหารเขาจะแบ่งออกจากกันนะครับก็คือก่อนหน้านี้จะเป็นทีมของไต้หวันนะครับดูแลประเทศไทยร่วมกับทีมสิงคโปร์นะครับโดยที่มีทีมของคนไทยเนี่ยอารมณ์แบบก็คือเป็นมือไม้ในการทำงานแบบนี้ดีกว่าถัดมาเนี่ยช่วงที่ New Model Y เปิดเนี่ยจะเปลี่ยนมือแล้วนะครับเป็นยุคของฮ่องกงนะอันนี้ผมเล่าแบบไวๆเลยนะครับเป็นยุคของทีมฮ่องกงเข้ามาบริหารงานนะทำให้มีการปรับเปลี่ยนนโยบายใหม่หลายๆอย่างนะครับอย่างนโยบายแรกเลยที่คุณน่าจะเห็นกันผ่านหน้าข่าวนั่นคือตัวของนโยบายเก็บเงิน 150,000 เมื่อคุณได้ทำการสั่งจองรถจากปกติโอเคจองรถ Tesla ใช้เงิน 4,000 ก็จองได้แล้วนะครับกลายเป็นว่าเฮ้ยถ้าคุณจะ confirm order เนี่ยเอารถคันนี้จริงๆคุณต้องจ่าย 150,000 นะอันนี้ก็คือหนึ่งในนโยบายที่เกิดขึ้นหลังจากการเข้ามาของทีมผู้บริหารจากฮ่องกงนะครับแล้วก็มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างนะครับซึ่งอันเนี้ยผมก็คุยกับการภายในนะครับจริงๆภายในเนี่ยความต้องการก็คือเขาต้องการให้ตัวแบรนด์ของเขาเนี่ยมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นในประเทศไทยมีการลดต้นทุนการดำเนินงานหลายๆอย่างลงนะครับเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานให้ดีมากยิ่งขึ้นทำให้เขาเนี่ยมีความแข็งแรงมากขึ้นในเชิงธุรกิจดีกว่าทีนี้ประเด็นร้อนคือประเด็นของการแถมแพรถเกรย์เนี่ยจริงๆแล้วนะฮะในกลุ่มของทีมคนไทย กับทีมผู้บริหารจากต่างชาติเนี่ยก็มีการพูดคุยกันมาสักพักแล้วนะครับซึ่งคุณต้องนึกดีๆนะครับเมื่อก่อนเนี่ยรถ Tesla คันละ 3-4 ล้านนะแต่มีคนซื้อมาใช้เนี่ยหลักหูได้ยินว่าหลักพันคันนะครับรถ 3-4 ล้านและเป็นรถไฟฟ้าในยุคนั้นเนี่ยผมถือว่าเป็นอะไรที่คนซื้อต้องใจถึงมากเลยนะเพราะอย่างแรกเลยคือรถไฟฟ้าเนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่ใหม่มากในวันนั้นนะครับย้อนกลับไปช่วงโควิดเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันจะเป็นรถยุโรปที่เป็นตัวพรีเมียมไปเลยนะครับแบบราคาแบบ 3-4 ล้าน 5 ล้าน 7 ล้าน มี Porsche Taycan อะไรพวกนี้ ถ้าเป็นรถญี่ปุ่นก็มี Nissan Leaf ก็คันละเกือบ 2 ล้าน ถ้าเป็นรถจีนก็ MG ZS EV ก็1.2 ล้านนะ MG EP ก็ 980,000 นะ ในยุคนั้นเนี่ยรถไฟฟ้าราคาสูงมาก ซึ่ง Tesla เนี่ยมันค่อนข้างเด่นมากๆในเรื่องของเทคโนโลยีอยู่แล้ว แต่ราคามันจะแพงหน่อย มันจะอยู่ที่ 3-4 ล้านบาท อันเนี้ยมันเป็นเพราะว่ามันเป็นรถที่นำเข้าโดยผู้นำเข้าอิสระ ซึ่งแน่นอนรถเขาเนี่ยต้องไปซื้อจากหน้าโชว์รูมในประเทศนั้นๆ แล้วก็ต้องผ่านพิธีการศุลกากร ผ่านเรื่องของภาษีต่างๆทำให้ราคาเนี่ยมันก็กระโดดไปถึงระดับนั้น ซึ่งก็ยังมีคนซื้อมาใช้นะครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่ากลุ่มคนที่ซื้อรถ Tesla ในยุคนั้นเนี่ยถ้าว่ากันตามตรงนะครับ ก็คือกลุ่มคนที่มีกำลังทรัพย์ค่อนข้างสูง เป็นกลุ่ม High Net Worth ของประเทศไทยเลย คือมีกำลังในการซื้อรถคันละ 3-4 ล้าน โดยที่ไม่ได้มีตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการในประเทศไทยด้วยซ้ำไป เพราะว่าเป็นการนำเข้ามาเองโดยผู้แทนจำหน่ายรถนำเข้าอิสระนั่นเอง จะเห็นได้ว่าความเสี่ยงเขาเยอะมากๆ เขายังตัดสินใจซื้อ Tesla เข้ามา ซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็มีโอกาสพูดคุยแล้วก็สนิทสนมกับบรรดาพี่ๆที่ใช้รถ Tesla Gray Market เนี่ยหลายท่านเลยนะครับ แล้วก็ได้พูดคุยกับเขามันนานมากๆแล้วตั้งแต่ก่อนที่ Tesla ประเทศไทยเข้ามาซะอีกนะครับคำตอบหลักๆที่คนกลุ่มนี้เขาตัดสินใจซื้อ Tesla เนี่ยก็หนีไม่พ้นเรื่องของสมรรถนะของตัวรถที่ยอดเยี่ยมมากๆ แล้วก็เรื่องของ performance การขับขี่ของเขาความฉลาดของตัวรถเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นจุดเด่นมานานมากๆของ Tesla อยู่แล้วนะครับทำให้คนกลุ่มนี้เขาตัดสินใจซื้อมาทั้งๆที่มันมีความเสี่ยงเต็มไปหมดเลย แต่วันหนึ่งเนี่ยที่ Tesla Thailand เข้ามาก็นับว่าเป็นนิมิตใหม่ที่ดีมากๆ เพราะว่าการที่บริษัทแม่เข้ามาเปิดตลาดเนี่ยนั่นหมายความว่าอันที่ 1 เรื่องอะไรหายห่วง อันที่2เนี่ยเรื่องของเวลารถมีปัญหาเนี่ยจากเดิมนะมีหลาย ๆ เคสนะครับต้องส่งรถกลับไปที่ประเทศต้นทาง หรืออาจจะต้องขับไปถึงสิงคโปร์เพื่อไปซ่อมรถนะครับเพื่อไปแก้บั๊กอะไรต่างๆ บนตัวรถนะครับพอ Thailand เปิดเนี่ยโอ้โห มันเป็นอะไรที่ดีงามมากๆวันนั้นนะครับ เพราะกลุ่มใช้งานที่เป็น Pioneer ทั้งหลายเนี่ยที่ซื้อรถมาก่อนที่ Thailand เข้ามา เขาจะได้สามารถดูแลรถของเขาได้ เพราะยังไงกลุ่มเนี้ยเขาซื้อมาด้วย passion ซะด้วยส่วนใหญ่ครับซื้อเข้ามาเนี่ย กลุ่มนี้ถือว่าเป็นอะไรที่เราต้องยกย่องเขานะ ไม่งั้นเนี่ยเราไม่มีทางรู้หรอกว่า Tesla ในประเทศไทยมันจะฮิตขนาดนี้นะครับ ซึ่งมันก็ส่งผลโดยตรงต่อเรื่องของความนิยมของ Tesla ในประเทศไทยในช่วงปี 2022 ถึง 2023 ด้วย เราเห็นได้ว่ายอดจดทะเบียนของเขาเนี่ยโหยอดสูงมากๆ ซึ่งพอถึงปัจจุบันนี้เนี่ย 2025 นะครับ ตั้งแต่ยุคของ Model 3 Model Y Legacy จนไปถึง New Model 3 New Model Y เนี่ยยอดของเขาอยู่ที่ 16,000 คันไปแล้วนะ ซึ่งอันเนี้ยก็ต้องยอมรับกันตามตรงว่า ถ้าเราไม่มีกลุ่ม Pioneer เหล่านี้ มันไม่มี Tesla Thailand ในวันนี้แน่นอน เพราะว่าคนจะไม่รู้เลยว่าเฮ้ยรถ Tesla มันดียังไง จนกระทั่งมี use case ที่ผ่านจากกลุ่ม Pioneer ทั้งหลายที่เขาซื้อรถ Gray เข้ามาในประเทศไทยของเรา ทีนี้ประเด็นร้อนก็คือ Tesla ประเทศไทยดันแถมแพกลุ่มคนที่ทำให้คนไทยรู้จัก Tesla ได้ขนาดนี้ สาเหตุก็คือเวลารถเนี่ยต้องรับบริการหลังการขายนะฮะ ทาง Tesla เนี่ยได้ให้ข้อมูลมาว่า ตัวรถของ Tesla ที่จัดจำหน่ายอยู่ในประเทศไทยเนี่ยจะมีชิ้นส่วนอะไหล่หลายๆชิ้นที่ไม่เหมือนกันกับรถที่นำเข้ามาจากฮ่องกงนำเข้ามาจากอังกฤษ หรือนำเข้ามาจากญี่ปุ่น ที่เป็นรถพวงมาลัยขวาทั้งหลายที่มาขายในประเทศไทยนะครับ หลายๆอย่างไม่เหมือนกัน ซึ่ง อันเนี้ยผมเห็นด้วยในหลาย ๆ จุดด้วยกันนะครับ โดยตัวผมเองเนี่ยมีโอกาสไปเยี่ยมเยือนโรงงานผลิตรถยนต์ก็หลายแบรนด์อยู่นะครับทำให้เราพอจะเห็น concept อยู่ว่าโอเค การผลิตรถสักคันหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้แบบว่าเรา config รถมาเป็นโมเดลนี้ เราสามารถส่งไปได้ที่ประเทศ 1 2 3 4 5 6 7 8 ไล่กันไปนะครับ ประการถัดมาคือการที่เขาตัดตัวของการรับ service โมเดล S กับโมเดล X เป็นตัวแรก ๆ เลยในการตัดสินใจครั้งนี้นะครับ โดยข้อมูลเนี่ยเขาบอกมาว่า โมเดล S กับโมเดล X เนี่ยเป็นรถที่ไม่เคยมีการ training กันมาก่อนในประเทศไทยของเรา ซึ่งแน่นอนเวลาการเช็คระยะรถการ service รถการบำรุงรักษาตัวรถเนี่ยทีมช่างก่อนที่เขาจะทำการซ่อมรถเราเป็นเนี่ยแน่นอนเขาต้องเรียนรู้ก่อนว่ารถคันนี้มันมีอะไรมันมี anatomy เป็นยังไง อารมณ์เหมือนหมอก่อนจะมาผ่าตัดคนไข้สักคนหนึ่งเนี่ย ก็ต้องเรียนหมอมาก่อนถูกไหมช่างก็เหมือนกันนะครับช่างการที่เขาจะสามารถดูแลรักษารถคันนี้ได้ซ่อมบำรุงรถคันนี้ได้เนี่ยเขาต้องผ่านการ training มาก่อน ซึ่งแน่นอนในประเทศไทยของเรา Tesla เขาขายแค่โมเดล 3 กับโมเดล Y ซึ่งถ้าเป็น S กับ X เนี่ย เขาไม่เคยรู้จักมาก่อนว่าเฮ้ยรถคันนี้ anatomy เป็นยังไงแบบหน้าตาของรถเนี่ยเป็นอย่างนี้ แต่ไส้ในของเขาเป็นยังไงซอฟต์แวร์ของเขาเป็นยังไง อันเนี้ยไม่มีใครรู้นะครับ เพราะว่าไม่มีการ training ในประเทศไทยก็เลยเป็นตัวแรก ๆ ที่ถูกตัดออกไปนะครับ ทีนี้ประเด็นร้อนก็คือเฮ้ยทำไม 3 กับ Y ถึงโดนตัดนะครับ คำตอบก็คืออะไรบางอย่างนะครับมันไม่เหมือนกันนะซึ่งทาง Tesla เนี่ยเขาให้ข้อมูลว่าจริง ๆ แล้วในลายผลิตของรถเนี่ยรถมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าเหมือนใบเกิดนะว่ารถคันนี้มันจะถูกสร้างขึ้นมาเพื่อไปถือกำเนิดขึ้นในประเทศไหนอาทิเช่นรถคันนี้ถูก config สเปคทุกอย่างมาเพื่อมาที่ประเทศไทยของเรา เพราะงั้นแล้วอะไรหลาย ๆ อย่างมันก็อาจจะสลับกับรถที่เป็นโมเดลต่างประเทศไม่ได้ กลับกันนะครับถ้าเป็นรถที่เป็นโมเดลต่างประเทศมาก่อน จะมาสลับใส่อะไหล่กับรถไทยเนี่ย บางอย่างมันก็ไม่ได้ด้วยเช่นเดียวกัน อันนี้เป็นอีกหนึ่งเหตุผลเลยที่ทาง Tesla ประเทศไทย เขาตัดการให้รับบริการตัวของโมเดล 3 และโมเดล Y ที่เป็นรถ Gray Market ไปด้วย เราทราบคำตอบกันแล้วว่าทำไม Tesla ประเทศไทยถึงตัดสินใจ แถมแพให้กับบรรดากลุ่มรถ Gray Market นะครับทั้งที่ตัวรถเนี่ยหลาย ๆ อย่างมันก็ใช้ร่วมกันได้นะครับอาทิเช่นเอาง่ายกันชนหน้าเนี่ยผมว่าใส่ด้วยกันได้แน่นอนนะครับมันเป็นฮาร์ดแวร์ไม่ใช่ซอฟต์แวร์นะครับแถมไม่ต้องเสียบคอมเสียบ OBD อะไรด้วย หรือกันชนท้าย อันนี้ผมก็ว่าไม่นะ อันนี้ไม่แน่นอนนะครับหรือจะเป็นกระจกบังลมอะไรแบบนี้โอเคสเปคอาจจะต่างกันนิดหน่อย แต่ผมเชื่อว่าถ้าในเหตุฉุกเฉินเนี่ยถ้าเขาขอซื้อมันก็ใส่ด้วยกันได้ อันนี้แน่ๆนะครับแต่การที่ตัดการรับบริการไปเนี่ยผมว่ามันก็เป็นอะไรที่โดยส่วนตัวผมว่าใจร้ายนะครับโดยสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นด้วยแน่ๆนะครับนั่นคือเรื่องของระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยอันเนี้ยมันใช้ด้วยกันไม่ได้แน่นอนนะครับเพราะว่าถ้าเป็นชุดคอมที่เป็นสเปคจากฮ่องกงเนี่ยเขาก็อาจจะมีการ config ไส้ในมาแตกต่างจากรถที่เป็นสเปคไทย แน่นอนรถสเปคไทยก็ config ภายในที่แตกต่างจากรถเวอร์ชันฮ่องกงด้วยเช่นเดียวกัน อันนี้เป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะครับว่าถ้าเป็นพวกชุดของระบบคอมชุดของระบบปรับอากาศ blah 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 อะไรพวกนี้บางอย่างเนี่ยมันใช้ด้วยกันไม่ได้ แต่แน่นอนถ้าเป็น exterior part เนี่ยหรือเป็นพวก part ที่อะไหล่สิ้นเปลืองทั้งหลายอย่างใบปัดน้ำฝน พวกล้ออะไรพวกนี้ ผมว่ายังไงมันก็สับหากันได้ อันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ Tesla ให้มาว่า ด้วยความที่มันบางอย่างเนี่ยมันใส่ด้วยกันไม่ได้ เขาเลยตัดสินใจตัดทิ้งไปเลยนะครับ อันนี้ผมก็ว่า มันเป็นเหตุผลที่ ก็ฟังไว้นะครับ ทีนี้ ผมจะแชร์เรื่องราวของแบรนด์รถญี่ปุ่นแบรนด์หนึ่งให้ฟังละกันนะครับ ที่คนไทยเนี่ยนิยมซื้อรถตู้ระดับพรีเมียมเครื่องไฮบริดของเขากันมาก ๆ เลย ซึ่งตัวรถตู้รุ่นนี้ปัจจุบันนี้ก็ขายรุ่นใหม่แล้วนะครับ และความเจ๋งคือบริษัทแม่ และก็ผู้นำเข้าอิสระเนี่ยหรือรถ Gray เนี่ยก็นำเข้ารถรุ่นนี้เข้ามาเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าความต่างคือเครื่องยนต์กับพวกระบบเกียร์ระบบแอร์อะไรพวกนี้มันไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าบริษัทแม่ยังให้รับบริการบรรดารถที่ซื้อจาก Gray Market ตามปกติครับ ถึงแม้โอเค คุณซื้อรถจาก Gray เนี่ยคุณจะมาเคลมคุณภาพที่บริษัทแม่ไม่ได้แน่นอน ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับ คุณซื้อที่ไหนคุณต้องเคลมที่นั่น แต่ความน่าสนใจคือบริษัทแม่เองก็ยังรับให้บริการตัวของรถที่มาจาก Gray Market ตามปกติ อย่างถ้าคุณซื้อรถมาจาก Gray เนี่ยคุณซื้อรถตู้มาปุ๊บเอ้ยคุณอยากจะเบิกอะไรกันชนหน้า เพราะมันใส่ด้วยกันได้อ้าวคุณจะซื้อผมก็ขายครับมันเป็นแบบนี้คุณจะเบิกประตู คุณจะเบิกประตูสไลด์ คุณจะเบิกกระจกบังลมอะไรแบบนี้อ่ะโอเค part อาจจะ part number อาจจะบิดกันนิดหน่อย แต่โอเค มันเอาไปขันน็อตใส่ด้วยกันได้ ลูกค้าโอเคทั้งนั้นนะครับ ลูกค้าโอเคทั้งนั้น ซึ่งอันเนี้ย ผมแชร์ให้ฟังแล้วกันว่า ในกลุ่มของที่เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นเนี่ยเขาทำได้นะครับ ซึ่งทีนี้เรามองกลับมาที่ Tesla นะครับ รถ Tesla ที่เป็นรถที่ขายในฮ่องกงกับรถที่ขายในประเทศไทยเนี่ย มันถูกผลิตขึ้นที่ Gigafactory เซี่ยงไฮ้ทั้งหมดนะครับไม่ได้แบบพิสดารว่าเอ้ยอันนี้มาจากอเมริกาอันนี้มาจากเยอรมันอันนี้มาจากเบอร์ลินอันนี้มาจากบาบาบาอันนี้เท็กซัสไม่นะครับทั้งฮ่องกงทั้งไทยเนี่ยเป็นรถที่มาจากเซี่ยงไฮ้เหมือนกันนะครับกระจกบังลมก็ฝูเย่าเหมือนกันอ่ะโอเคโค้ดกระจกอาจจะต่างกันประตูหน้าต่างกันชนโครงรถมันก็คือรถคันเดียวกันนะครับมันใส่ด้วยกันได้อันเนี้ยก็ยังเป็นคำถามที่ไม่มีคำตอบที่ชัดเจนว่าทำไมถึงไม่ยอมขายอะไรให้แบบขายขาดนะครับทำไมแค่อะไรที่ลูกค้ายอมซื้อไปไม่ยอมขายให้นะครับอันนี้ยังไม่ได้รับคำตอบที่ชัดๆนะครับว่าเพราะอะไรแต่ว่าอันนี้คือแชร์ให้ฟังว่าแบรนด์อื่นเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่ารถเนี่ยมันผลิตที่เดียวกันนะครับรถมันคือรุ่นเดียวกันเลยเพราะงั้นแล้วต่อให้คุณซื้อจากคนละที่ เขาก็ยังให้บริการตามปกตินะครับซึ่งอันเนี้ยผมก็อยากฝากไปถึงทาง Tesla ประเทศไทยนะครับลองพิจารณาดูดีๆนะครับว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ทางเลือกที่ดีนักในการตัดสินใจ movement แบบนี้นะครับเพราะอย่างน้อยเนี่ยผู้ใช้งานรถยนต์เนี่ยรถมันมีการสึกหรอนะครับรถมันถูกใช้งานอะยังไงมันก็ต้องเปลี่ยนอะไรยังไงมันต้องซ่อมแซมนะครับการที่บริษัทแม่เนี่ย at least เนี่ยคือขายอะไร ผมว่ายังไงมันก็เป็นทางเลือกที่ดีมากกว่าการที่ตัดสินใจลอยแพไปเลยนะฮะอันนี้ก็ลองพิจารณาดูนะครับผมอันนี้บอกเลยว่าไม่ใช่ movement ที่ดีเลยของ Tesla ประเทศไทยนะครับกับการลอยแพกลุ่มผู้ใช้งานที่เป็นกลุ่มรถ Gray หรือกลุ่มที่เป็น Pioneer Market ที่เขาซื้อรถมาใช้งานก่อนที่ Thailand จะเข้ามาซะอีกเพราะว่าถ้าเกิดใครรู้ว่า Thailand จะเข้ามามันจะมีใครยอมซื้อรถ Gray ที่แพงกว่าคันละแบบ 2-3 เท่าไหมถูกไหมฮะผมคิดว่า คลิปนี้น่าจะไปถึงหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ว่าเป็นไอเดียของผมแล้วกันนะฮะแล้วก็เป็นคำพูดของคนที่มาจากทั้งภายใน Tesla เองนะครับมาจากทั้งตัวของพันธมิตรของ Tesla เองก็มีฝากกันมาครับรวมไปถึงกลุ่มผู้ใช้งานเองนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มรถเกรย์เขาก็ค่อนข้างไม่เห็นด้วยกับนโยบายนี้นะครับรวมไปถึงกลุ่มคนที่เขาเล็งๆอยากได้รถไฟฟ้ามือ2เนี่ยที่เขาเล็งรถ Tesla ที่เป็นรถเกรย์เนี่ยรถยุคช่วงปี 2020 เนี่ยช่วงนี้ราคาค่อนข้างดีมากๆนะครับแล้วพอ Tesla แถมแพแบบนี้แหม ก็ส่งผลทำให้ราคารถเกรย์เนี่ยมันก็ เรียกได้ว่าเละเทะนะเละเทะเลยแล้วใครจะกล้าซื้อไปใช้ถ้ากลับกัน Tesla บอกว่าถึงคุณใช้รถเกรย์ฉันก็รับ service ให้ปกติฉันขายอะไรให้ปกติแบบนี้ได้ใจก็เยอะครับชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของ Paknam536 ครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ